World Trade Center วันเดียวกันเลยมันต้องมีใครทำเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเอง ก็คือสื่อของชีอะห์เขาพยายามที่จะประโคมข่าว นะครับพยายามที่จะ ให้ความเสียหายเกิดขึ้นกับประเทศซาอุดิอาระเบียแล้วก็บอกว่า ลมลมลมไม่ได้แรงถ้าแปดสิบกิโลเมตรไม่จริงเขาว่านะที่จริงมันแค่ยี่สิบกิโลเมตรกว่าๆแล้วก็มีหนำซ้ำยังบอกว่า เครนมันสวนทางลมมันน่าจะล้มไปทางทิศเดียว ทิศตามลมแต่มันสวนลมก็ว่ากันไปก็คือพยายามที่จะ ยัดเยียดความเสียหายให้กับประเทศนี้ซึ่งจริงๆแล้วในอดีตท่านพี่น้องครับถ้าเราได้ศึกษานิดหนึ่งมีเหตุการณ์ความเสียหายชีวิตทรัพย์สินเนี่ยเกิดขึ้นมากมายในแต่ละปีเริ่มตั้งแต่ ไฟไหม้นะครับที่มีนาไฟไหม้เต็นท์ก็มีนะครับคนที่ไปเดินสะพานขว้างเสาหินก็เบียดกันตกลงมาตายก็มี เป็นร้อยๆนะแล้วก็ที่ไปเดินลอดอุโมงค์นะที่จะไปขว้างเสาหินเนี่ย ไฟดับนะเป็นอุโมงค์ที่เป็นถ้ำที่ลอดภูเขาไฟไฟดับ แล้วก็พัดลมไม่ทำงานก็เหยียบกันตายก็หลายร้อย นะครับมีเหตุการณ์มากมายเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้ฮุจญาตให้คนฮัจญีในปีนี้ได้รับความปลอดภัยนะครับไม่ใช่เฉพาะกระแสที่เรารู้จักหรอกบางคนบอกว่าขอให้ให้แซะนั้นปลอดภัยทั้งหมดแล้วครับเพราะถือว่าเป็นพี่น้องของเราและ ที่สำคัญที่สุดก็คือเราอย่าไป คนที่เล่น Facebook นะครับเล่น ไลน์ อะไรอย่างเนี้ยอย่าไปแชร์อย่าไปโพสต์ภาพที่เป็นความสูญเสีย โอ้โหแชร์คนนั้นขาขาดนะโต๊ะคนนั้นหัวแตกเลยกำลังเดินเดินอยู่ล้ม แชร์พี่น้องครับศัตรูมันเห็นแล้วมันดีใจ มุสลิมแม่งตายมุสลิมมันตายอย่างนั้นอย่างนี้เห็นไหมหรือภาพของ พี่น้องซีเรียนะครับที่อพยพ มาจากซีเรียเข้ายุโรปเข้าอย่างนั้นอย่างนี้นะไปโพสต์รูปคน เด็กเกยตื้นนะเป็นที่แพร่หลายเลยท้ายที่สุดไอ้หนังสือพิมพ์ฝรั่งเศสไอ้ชาลีแอบโดเอาไปเล่นละนะเอาไปเล่นล้อเลียนนะเป็นการกระทำที่ไม่ควรนะครับเราอย่าไปเอาภาพต่างๆเหล่านี้ไปโชว์สื่อเพราะศัตรูเห็นแล้วมันดีใจว่ามุสลิมมันตายเท่านั้นมันตายเท่านี้ และเพื่อเป็นการให้เกียรติต่อมายะต่อศพด้วยนะครับเราจะได้ไม่ไปประจานเขา